อาวุธของก๊อดซิลล่านอกเหนือจากเปลวไฟ ก๊อดซิลล่า สัตว์ประหลาดยักษ์จากภาพยนตร์ฮอลลีวูด เป็นที่รู้จักกันดีจากพลังอันมหาศาลและความดุร้าย อาวุธที่โด่งดังที่สุดของก๊อดซิลล่าคือเปลวไฟที่พ่นออกมาจากปาก แต่ก๊อดซิลล่าเองก็ยังมีอาวุธอื่นอีกมากมายที่ใช้ต่อสู้ และปกป้องโลก อันที่ 1 ลำแสงปรมาณู ก๊อดซิลล่าสามารถยิงลำแสงพลังงานปรมาณูจากปากหรือหางของมัน ลำแสงนี้มีความรุนแรงมากและสามารถทำลายล้างศัตรูได้อย่างรวดเร็ว 2. พลังงานนิวเคลียร์ ก๊อดซิลล่าสามารถปลดปล่อยพลังงานนิวเคลียร์ออกจากร่างกายของมัน พลังงานนี้สามารถแผดเผาและทำลายทุกสิ่งที่อยู่ใกล้เคียง 3. พลังพิเศษ ก๊อดซิลล่ามีพลังพิเศษอื่นๆอีก ตัวอย่างเช่น ก๊อดซิลล่าสามารถฟื้นฟูตัวเองจากบาดแผลร้ายแรง และสามารถหายใจใต้น้ำได้ และสามารถบินได้ในบางกรณี 4. ขนาดและพลัง ตัวของก๊อดซิลล่ามีขนาดใหญ่และมีพลังมหาศาล ก๊อดซิลล่าสามารถเหยียบย่ำอาคาร พลิกคว่ำรถยนต์และโยนศัตรูตัวใหญ่กว่ามนุษย์ ไปได้ระยะทางไกลๆได้อย่างง่ายดาย 5. ความฉลาด ก๊อดซิลล่าไม่ได้โง่เขลา ก๊อดซิลล่าสามารถเรียนรู้กลยุทธ์ใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ อาวุธเหล่านี้ทำให้ก๊อดซิลล่าเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังที่สุดในโลก ก๊อดซิลล่าเคยต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอื่นๆมากมาย และเอาชนะมาได้ทุกครั้ง ก๊อดซิลล่ายังเคยต่อสู้กับกองทัพมนุษย์ และเอาชนะมาได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตาม ก๊อดซิลล่าไม่ได้ใช้พลังของมันเพื่อทำร้ายมนุษย์เสมอไป ก๊อดซิลล่ามักต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอื่นๆที่คุกคามมนุษยชาติ และก๊อดซิลล่ายังช่วยเหลือมนุษย์ในยามคับขันอีกด้วย โดยสรุป ก๊อดซิลล่าเองมีอาวุธมากมาย นอกเหนือไปจากเปลวไฟ อาวุธเหล่านี้ทำให้ก๊อดซิลล่าเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังที่สุดในโลก และมันมักใช้พลังของมันเพื่อปกป้องมนุษยชาติจากภัยคุกคามนั่นเอง